โย ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ อันนี้มึงเขาเซิร์ฟนี้แล้วกันเซิร์ฟเวอร์ ก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ มาขอคนแต่งงานกันมั้ง ก็เล่นกัน มาไซ มา อยู่ที่ไหนอะเนี่ย อยู่ที่ไหน ใครกระเลบ เอา จ้า ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
ทำไมต้องใช้เสียงด้วยเนย
ไม่รู้ ขอโทษ ซอมบี้ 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 เออ ซอมบี้ อย่า เอา มีคนอยู่ตรงนี้ เซิร์ฟนี้มันคือเซิร์ฟเวอร์อะไร ช่วยด้วย มันต้องวิ่งทำให้เหนื่อย เหนื่อยแล้วมันก็จะหิวแล้วเราก็กินแอปเปิ้ล เลเวล เลเวล อ้า ตัวลอยเลย ตัวลอย เออ ลอยได้ไงวะ เอา เฮ้ย เฮ้ย ตัวลอย ไอ้จะวิ่งต้านน้ำทำไมวะ เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟเลยเนี่ย แอดขอธนูหน่อยครับ ลูกด้วย ลูกผมไม่มี ลูกหนูไม่มีค่ะ เกือบตก อะไรอะ ไม่มีไอ้นั่น เอาธนูมา เอาธนูมา เฮ้ย เลเวล เลเวล เราก็จะเดินเก็บเลเวล อือหือ โอ้โห ใช่เปล่า ผู้หญิงมันก็เป็นเหมือนกัน เค เคอะไรวะ จะแกล้ง จะแกล้ง มันตีเราเหมือนกันวะ มันมาละ มันมาเร็ว ตะกี้แกล้งผู้หญิงด้วยกัน อุ้ย อุ้ย ตกใจ เอา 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 ตีแรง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  ว้า ว้า อ้า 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 ดาเมจแรง ดาเมจ ตีลอยว่ะ ดาบไฟ อะไรวะ ทางข้าม ดาเมจ โอ้โห อุ้ย ทำได้ไงวะ เออ นั้นมันยังไม่ถึงอะ ไอ้แอปเปิ้ล เอาหัว เจ๋งว่ะ เว้ยวะ เอาอย่าวางดิ ตรงนั้นน่ะจะเข้าไป เจอความสวยแล้ว อ้า เอือ เอือ เอาแหวะ แคทเก อ้า ตัวลอย ตัวลอย อะไรวะ <laughs> น้ำตาเล็ดเลย ตัวลอย โอ้ เออ โอ้ โอ้โหตัวลอยอ่ะ เออ อ้า creeper โอ้โห creeper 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 ไอ้มันฟักมันอัพตะบอล creeper เฮ้ย spawn creeper อย่า เดเซอร์ มีกี่ชีวิตวะเนี่ย เออเอาคือ
เปิดแอร์ให้หน่อยดิ เปิดแอร์ให้หน่อย
โอเคโอเค
เครื่องร้อน
รีโมท เอาคือ อ่ะ ฆ่าขนาดนั้นวะ ยา มันพัด นะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้ว โอ้โห เนื่องจากรีโมทแอร์ อ้า โอ้โห ไม่ โอ้โห โอ้ ลอยได้ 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 โอ้โห ปับ โอ้โห อ้า creeper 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 มา แบบ ป๊บนึงนะ เออทำไม่เป็นวะเออแต่ว่าเขาใช้อันนี้ดีกว่านะ เออ ทุเรศมาก นี่คนนี้ไงที่เราแกล้ง และเราก็โดนแกล้งความชั่วตามสนอง ไม่นะ ไม่ ไม่ เออตายซ้ำในซาก ตายล้ำตายลาวอยู่ตั้งแต่นี้แหละ เคปูตา ปูยา อาฮู อา ดาเมจ ดาเมจแรง มากกรรมที่ทำ เห็นไหมมันเขียนกรรมอ่ะ โอ้ไม่ลองกินนะปัน ว้า ไม่รู้แค่กิน เราสามารถลอยได้ด้วย โอ้โห เจ๋งเวลาลอยได้ด้วย ต้องรีบกินแอปเปิ้ล โอ้โหแอปเปิ้ล ตายแล้ว ลอยไป B I E D E B ได้บิด มัน อะไรจัง โอ้ยเลยเอ้า ตีทำไมตีทำไม เวรกรรมตามสนอง ก็ต้องขอจบที่เพียงเท่านี้